สวัสดีค่ะกิสมันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเล่นเพลงบ้านตัวเองนะคะ มีคนคนหนึ่งเขาแต่งไว้ เดี๋ยวจะบอกว่าเนื้อหาในเพลงเนี่ยค่อนข้างที่แบบ สุดยอดมากเลยนะ เท่เลยนะสำหรับ ตัวเองนะ มันแบบเป็นอะไรที่ ผมไม่สามารถบรรยายได้เลย ก็ ไม่ได้ขอเขามาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรี๊ดใส่หรือเปล่านะ ที่เราแอบเอาเพลงเขามาร้องเนี่ยค่ะ ก็ชื่อเพลงว่านาราบ้านเราลองฟังกันดูนะคะ
บ้านฉันวันนี้ไม่เหมือนเก่าดูอันตรายไม่เหมือนเดิมฟ้าดูมืดมนสับสนและอึมครึม ไม่มีอีกแล้วเรื่องพิมพ์ใจ มีเพียงทุกข์ภัยกับน้ำตาทุกวันเวลามีเพียงแค่ความระแวง มีเพียงเสียงปืนของคำรามกับความมืดดำที่ลอยโชยและเสียงโอ้โอจากคนรอบๆกัน กี่นายทหารต้องสิ้นใจจากไปเท่าไรแล้วคุณครูโรงเรียนคงรู้มากมายที่วอดไป ทันทีที่เสียงปืนแผดดังทันทีที่ควันนั้นบังตากี่ดวงวิญญาณที่ต้องมาล้มมาตายจากไปขอฉันขอได้ไหมให้เป็นชีวิตสุดท้ายจะล้มจะล้างทลายด้วยเหตุด้วยผลอันใด เด็กน้อยต้องมากำพร้าไร้พ่ออีกสักกี่รายถึงจะสาจะสมใจ กัน พอสักที ทันทีที่เสียงปืนแผดดังทันทีที่ควันนั้นบังตากี่ดวงวิญญาณที่ต้องมาล้มมาตายจากไป ต่างแค่ศาสนาแต่คุณค่าเราเท่า กัน เพียงศรัทธาเท่านั้นที่เราอาจสู้วันทาง แม้ในความที่ เราเจอกันคนละอย่าง แต่ถ้าคิดจะประคองเดินร่วมทาง ไม่ผิดเลย